ได้เปิด
มัน
ได้เปิดยาว
อย่างมั่วทรงมันบอกว่าไอเทียโหด
เฮ้ย อะไรตัวกูอะไรตัวสไลด์อะไร
ตัวเสื้อลายเหลือ70
ยาวยาว
ตัวไอเควสเหลือ55
กูเหลือ79ยัดได้กูยัดได้กูยัดได้
สวยสวยโอ้ยทอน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 เอ้ย มันเหลือ40แล้วมันเหลือ40แล้ว ตัวไอตัวเสื้อลายเหลือ34
เฮ้ย
เออมัน
ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอาไม้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืน
ตัวเสื้อลายเหลือ 34
ร้อยปะ
โลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแยบมึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงัดกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอ
3 ต่อยต่อย แต่สองหมัด หมัดเดียว
โอ้ย
คมึงอ่ะและไม่ว่าใน ATM หรือแค่จำนวนกูก็เยอะกว่าแบงมึงอ่ะตอนกูทักหาเมียมึงอ่ะเธอบอกว่าเธอสุดเขินงั้นช่วยทักบอกผัวเธอด้วยว่าลบกันช่วยให้แม่งหยุดเหลิงไม่งั้นชีวิตจะยุ่ยปัญหาของมึงจะไม่หยุดเหยิงราตรีนี้พวกกูครองเวลานี้คือนาทีฉุกเฉินทำได้ทุกอย่างกูไม่ค่อยสนแนวไม่เคยสนรถสนเรือสนแจวห้องเมียมึงกูไม่ค่อยไปไม่ใช่เพราะเชียอะไรแต่กูแพ้ขนแมวกลับบ้านมาเมียกูถามขนใครขอโทษที่รักเธออย่าทิ้งผมไปขอโทษที่ไม่ค่อยสนใจที่ไม่ค่อยจูบเธอเพราะเธอขมไป
เอาเรื่องทั้งหมดตกไปตัดทิ้งเด็กโปกโวกเวกโวยวายอย่าดีอย่า
โหแหลกว่ะไอ้ไบ
โอ้ยโดนหมาบัก
ติดตลกกูตบกะโหลกคอมึงขาดมิดทำไม
โล โลสองโลสองโลสอง
โหค้างอะมันจอค้างมันดูไม่รู้เรื่องว่ะเทีย
พี่วันมันถึงได้โหด ลายนาดนี้บอยเตอร์ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวกูเปิดเองมาในกระดาษที่กูเปิดเกมเรื่องมึงระวังมันจะเปิดเต็มเปิดหน้ามึงไอสัตว์ไม่ได้เปิดเพลง
ว่าไงเพื่อน
เท่าไหร่โลเท่าไหร่
จากถิ่นที่กูเดินที่กูเติบโตตาในกระเป๋าไม่ต้องเปิดโชว์พวกกูว่ากันที่คืนที่กำเนิดโฟจำใส่หัวตาเบิกโพลงกู
โลเท่าไหร่
ไอ้ดำมันเหลือมันเหลือ
เปิดโซน ถ้ามึงอยากตายมาฟังก็พูดมาโหดเหมือนยมทูตมาเล่นมึงกับไอสัตว์เกมดาบิชมึงวูวางกลายโซฮาร์ดมึงอู้งานกว่า
ดำอ่ะไอ้ใส่ ถุงดำเหลือ40 เหลือ 37ละ เหลือ 34
กูยัดไว้พังเลย
สายตาดูลู่ทางกินมันฉุนเป็นทุกวัน
โอ้ยเทีย
พี่ไม่ได้อยากรังแกเมาสัตว์ตาแดงโดนตัดคะแนนมึงหวานระแวงแกกู
เฮ้ยมันโลมันโลมันโล
นี่เท่าไหร่
ใส่คงมาจากเลนขวาข้างในร่างกายยังคงเป็นสารกัญชาบนกระบะเต็มหลัง
โอ้กูยัดไว้แม่งพัง
ตาย
เข้มทุกฟ้ามึงห่างเวลา
แล้วมัดสองมัด
Bitch you know I'm say ของกับกูตอนไหนมึงได้ตอนนั้นมาจีเอ็นเพลย์เย็ดกับเมียมึงแล้ว
ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอาไม้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแยบมึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงัดกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน ATM หรือแค่จำนวนกูก็เยอะกว่าแบงมึงอ่ะ
โอ้กูยัดไว้แม่งพังเลยเควส